สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เราก็มาเดินตลาดตอนเย็นนะ อ๋อ ตัวนี้มีศาลเจ้าเขารู้สึกว่าจะ ฉายหนังด้วยอ่ะ นี่ อันนี้เราก็จะมาเดินตลาดมาหาของกินมาหาข้าวกินอีกทีหนึ่งนะครับอุ๊ยมีส้มตำด้วยอ่ะอุ้ยอยากจะบอกว่าเราอะมาอยู่สุราษฎร์หลายวันใช่ไหมอุ้ยอันนี้ขนมหวาน มาอยู่สุราษฎร์หลายวันแล้วอ่ะ คือไปทุกที่นะ เราจะสั่งข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งตลอดเลย ข้าวผัดกุ้งแบบถ้าที่ไหนไม่มีกุ้งก็คือเป็นข้าวผัดหมู แล้วที่สำคัญอ่ะที่เนี่ยผัดข้าวอร่อยมาก ทุกที่เลยงงมากทำไมคนใต้ผัดข้าวอร่อยจังเลย ผัดแบบ กำลังได้ที่อ่ะไม่ไม่เละไม่แข็งเกินไปแบบโอ้อร่อยมากเลยแล้วกินจนหมดเลย คือเยอะขนาดนี้ก็ว่า อร่อยก็กินกินกินเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น feel ร้านอาหารตอนเย็นนะฮะ เดี๋ยวจะมาหาข้าวกินแถวนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกิน เออเดี๋ยวค่อยไปกินอย่างอื่น เอ๊ะ อาหาร อาหารอาหารอาหาร โอ้นี่ไง อ๋อ อืม มัน อ๋อ ตรงนั้นก็เป็นแบบผลไม้ที่ที่เราเลยเนี่ยเดี๋ยวพาเดินไปดู มันมีตรงสะพานอ่ะ สะพานตรงนั้นสวยมากเลย เขาเหมือนเปิดไฟตอนกลางคืนน่ะ พาไปดู เนี่ย <laughs> วันแรกที่เรามาเลยนะ เราก็มาเดินตลาดนี้แหละ แล้วก็มาหาข้าวกินแถวๆตลาด เดี๋ยวเราจะลองดูว่า เอ่อจะลองขับมอเตอร์ไซค์วนๆดูนะ แต่ว่า เอ่อเราก็อาจจะแบบ ถ่ายตอนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ เพราะว่าใช้มือ อันนี้คือตอนนี้ใช้มือถือถ่ายไงแล้วแบบเวลาแบบเดินเดินทางหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะใช้มือถือในการดู Google Map เนาะ มันก็เลยอาจจะถ่ายตอนเดินทางไม่ได้ ก็จะแบบ จอดรถแล้วก็เดี๋ยวแบบเดินถ่ายให้ดู แต่ว่าเนี่ยโอ้ไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> ว่าจะพาไปเดินดูสะพานไง สะพานตรงนี้สวยมาก ในวันแรกที่เรามาซื้อเงาะไปกิน คุณป้าคุณป้าขายเงาะหมดแล้ว เงาะไม่เงาะไม่ไหวเงาะมันเล็กไป เงาะมันใหญ่กว่านิ้วโป้งเราหน่อยเดียวเองไงแต่ละลูกอะ <laughs> คือแกะแกะกินโลนึงก็ไม่อิ่มอะ <laughs> ลูกมันเล็ก นู่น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 สะพานสะพาน เดินมาจะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราพาเดินไปดู เดินไปดูสะพานนะเขาก็จะเปิดไฟไว้ตลอดเวลานะ สวยงาม นี่อุ้ยเดินมาไกลจ้ะ <laughs> เดินมาไกลเชียว อุ้ยอันนี้เป็นพี่เป็นน้ำมะพร้าวเหรอ โอ้เนี่ย ตรงนี้สวยงาม อันนี้เขาไปตกปลา นู่น ดู เป็นสะพานแบบว่ามีไฟ เอ่อแบบ ประดับนะฮะ ระยิบระยับสวยงาม อ๋ออันนี้เขาตกปลากัน เป็นสะพาน คือพาพามาเดินดูตรงบริเวณนี้แหละตรงที่เป็นแบบ สะพานไฟไฟเนี่ย อ๋อก็สวยงามอยู่นะเห็นไหม เนี่ย มาเดินดูตอนกลางคืนเนาะ อ๋ออันนี้เป็นจุดตกปลา นู่นสวยไหม ไฟมันก็จะมีแบบสลับสลับกันเนาะเป็นแบบไฟสีแดงไฟสีเขียวสีน้ำเงินอะไรเงี้ย บนสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำตาปีนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เนาะ พอเดินไปเดินมาแล้วก็ไม่หิวแล้ว <laughs> คือว่าจะกินแบบ เออเดี๋ยวไปนั่งกินถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูดีกว่าแต่แบบเออมันก็ไม่ได้หิวเท่าไหร่คือ เราซื้อขนมปัง จากตลาดนัดตอนเย็นน่ะมาแบบห้าสิบบาทนะซื้อขนมหวานอีกประมาณเอ่อสองอย่างแล้วแช่อยู่ที่โรงแรมนะแล้วเรากะว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปดื่ม ดื่มนมขนมปังอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเอาไงดีอะถ้ากินข้าวอะน่าจะ น่าจะไม่ไหว ก็ร้านก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วนี่อันนี้คือพามาเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปร้านนมนะ ไปกินนมดีกว่า กินนม อ่ากินนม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 ร้อนหรือว่านมเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเอ่อวันนี้เป็นวันศุกร์นะไม่ใช่วันเสาร์ ถ้าวันเสาร์อ่ะมันจะมีตลาดด้วยนะเฮ้ยเขาเปิดไฟเปิดไฟตรงนี้ได้หอนาฬิกา อ๋อคนก็จะมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาเยอะแยะเลยทุกคน เนี่ยข้างหน้าเขาเขียนว่าถนนคนเดินนะแต่ว่าจะมีทุกๆคืนวันเสาร์เย็นวันเสาร์นะครับอุ้ยแต่ว่าตัวนี้สวยนะ ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว อ๋อแถวนี้ก็มีแบบเป็นร้านอาหารเช้านะร้านอาหารเช้าอยู่แถวๆนี้นะครับ ตอนเช้าแบบหกโมงอะไรเงี้ยก็สามารถมากินข้าวอะไรนี้ได้นี่ไปทางนู้นก็มีแบบตลาดอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรา ไปร้าน นมดีกว่า ตอนนี้เราขับมาจาก ตรงริมแม่น้ำตาปีนะครับมาตรงบริเวณศาลเจ้านะครับเขาจะบอกว่าตรงแถวๆนี้จะเป็นตลาดศาลเจ้านะก็จะมีร้านข้าวมีร้านของกินเยอะแยะเหมือนกัน เนี่ย นี่เป็นตลาดนะฮะศาลเจ้าอุ้ยด้านในรู้สึกว่าแบบของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตลาดศาลเจ้านะครับเดี๋ยวลองลองเดินเข้าไปดูดีกว่า เผื่อแบบมีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่ากินแล้วก็จะได้ซื้อไปกินโรงแรม อืม โอโรตีน้ำปั่นนะครับ เป็นน้ำพริก โอ้ อุ้ยยาวเหมือนกันนะเนี่ยตลาด เอ่อตลาด ตลาดศาลเจ้านะ ก็ พามาไปดูว่าแบบเขาขายอะไร ตรงนี้คือคนเยอะกว่าข้างนอกนะข้างนอกแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สรุปคือคนมาเดินตรงนี้กันเยอะเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเดินก่อนนะเดี๋ยวให้ดูฝั่งทางด้านซ้ายก่อนนะฮะว่ามีอะไรนะครับ อู้ผลไม้ อืม วันแรกเราไม่ได้มาเพราะว่าวันแรกเราไปตรงแบบตลาดริมน้ำเนาะแล้วก็เราก็ไปกินข้าว ร้าน ที่ร้านริมน้ำใกล้ๆกับโรงแรม วันนี้ก็เลย กะว่าจะขับมอเตอร์ไซค์แบบตะลอนเรื่อยๆนะว่าแบบมีอะไรก็จะตะลอนตะลอนดูเนาะ วิข้าวโพด ไม่อยากซื้ออะไรเยอะเพราะว่าที่ที่ที่ห้องก็ยังมีขนมอีกประมาณแบบ สามสิบห้าอย่าง <laughs> เยอะมากเลยอุ้ยผลไม้ นี่มีผลไม้ด้วย อ๋ออันนี้ก็ อุ้ยของกินอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ของกินเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้ว่าแบบด้านในมันมีเยอะขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดู อืม ของกินเยอะมาก ก็ถ้าแบบ ใครมาก็ให้มาด้านในนะตลาดศาลเจ้านะครับ search Google ก็ได้นะว่าแบบ ตลาดศาลเจ้า ก็จะ มาจุดนี้นะฮะนี่ อ๋อเป็นร้านที่บอกว่าสามารถมานั่งกินได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปเดินดู เดินดูต่อเดินดูต่อ เราจะได้ไปไหมร้านนมอะ <laughs> เพราะว่าที่นี่ก็ของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม เขารวมๆกันเนาะก็จะเป็นแบบทั้งของกิน เอ่อเสื้อผ้า อาหารคาวหวานแบบหลากหลายมากมายนะครับหมูทอด หมูทอด อืมอุ้ยโหยาวมากเลยทุกคน เยอะมาก อ่าเดี๋ยวลองดูอุ้ยขนม อืม น้ำมะพร้าวปั่นนะฮะโอ้คือที่นี่แบบเยอะมากเลยอะ เขาเป็นเขามีเฉพาะวันหรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะ แล้วติ๊กเขาก็บอกว่ามันเป็นตลาดศาลเจ้าเลย อืม น้ำหอม feel feel ตลาดเย็น feel ตลาดโต้รุ่งอะไรเงี้ยนะ หอมหอมก๋วยเตี๋ยว ไหนก๋วยเตี๋ยวฝั่งไหนอะ หอมจัง หอมก๋วยเตี๋ยว โอ้ฝั่งทางนู้น หอมนะหอมแบบ บรรยากาศแบบชิล เหมือนจะอร่อย นู่นนู่นนู่นด้านด้านในนู้นก็มี เออ มุมนี้ก็มี ลูกชิ้นนะครับ อ๋อ มีแบบในวัดมีการแสดงด้วยอ่ะ อืม เฮ้ยขนมปัง ยี่สิบยี่ห้า เดี๋ยว ไม่ซื้อแล้วอยู่อยู่ห้องยังไม่หมดเอ้ย อันนี้เป็นขนมจีนด้วยขนมจีน ขนมจีนเจ้าเก่าสามสิบปีเฮ้ยสงสัยมากินนั่งกินขนมจีนดีกว่าเอออิบอิบอิบแล้วมานั่งกินขนมจีนดีกว่า เปลี่ยนทุกวินาที <laughs> จิตใจคนเราเปลี่ยนทุกวินาทีอุ้ยอันนี้ก็เป็นชุด อืม ร้านนมไม่ไปแล้ว <laughs> ร้านนมไม่ไปแล้ว กินกินที่ตลาดนี่แหละ แค่นี้ก็เยอะแยะมากมายแล้วก็คือกินไม่หมดไม่หวัดไม่ไหวไม่จบไม่สิ้นแล้วนู่นถึงนู่นเลยยังไม่หมดเลยอ่ะ อืม น้ำลำไย น้ำลำไยน้ำอ๋อสุดทางแล้วนี่สุดแล้วสุดก็ประมาณเท่านี้เฮ้ยด้านนี้มีอะไรอ่ะ เป็นห้างเหรอ อืม อุ้ยขนม ปงหนงปงเหน่ง อุ้ยเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้สิอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ยตรงนู้นมุมนู้นสวยมากเลยนะ มันคือถนนอะไรไม่แน่ใจตรงเนี้ย เขาไม่มีชื่อให้ นี่ ดูแบบดูเป็นไฮไลท์ของสุราษฎร์ดีเนาะ มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยอยู่ตรงตึกเนี้ย อยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็มีรถ สองแถว รถสองแถวสีน้ำเงินก็จะวิ่งตลอดเวลานะครับ ปกติเขาจะมีแบบ เสานะว่าอยู่ถนนอะไรเดี๋ยวเราดูใน Google Map ให้ก่อนแป๊บนึง คือตรงเนี้ยถ้าสมมติใครจะ search ก็คือมันจะเป็นถนนชื่อว่าถนนตีเหล็กนะครับถนนตีเหล็กก็คือเป็นถนนที่เขาตั้งตลาดอยู่ตอนนี้นะฮะมันจะอยู่ฝั่งตรงนู้นที่เรามาตอนแรกเป็นถนนบ้านดอนแล้วก็ถนนนี้ชื่อว่าถนนหน้าเมืองนะนี่ search Google มาให้เลยเมื่อกี้ <laughs> ดู Google Map มาอันนี้คือถนนหน้าเมืองนะฮะถ้าใครจะมาก็คือถนนหน้าเมืองแล้วก็ถนนตรงนี้เนี่ยที่เป็นตลาดเนี่ยเรียกว่าถนนตีเหล็กนะครับแล้วก็ไปทะลุถนนบ้านดอนตรงนู้นหรือว่าเอ่อเรียกว่าตลาดศาลเจ้านะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเอ่อ ของขายเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราเดิน ย้อนกลับเมื่อสักครู่เราให้ดูฝั่งทางซ้ายมือไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูฝั่งทางขวามือแล้วก็จะไปกินขนมจีนเดี๋ยวลองไปกินขนมจีนแกงใต้ดูเนาะก็จะเผ็ดจับใจขนาดไหนนี่กินเผ็ดไม่ได้แล้วทำเป็นปากดี อันนี้ ขนมขนม อุ๊ยขนมเยอะแยะเลยอะแต่เราไม่กล้าซื้อเพราะว่าที่ห้องยังไม่หมด <laughs> อุ้ยอันนี้เป็นน้ำปั่นเหรอเฮ้ยน้ำปั่นแก้ว น้ำแตงโมปั่นน้ำผลไม้ปั่นอุ้ยน้ำมะม่วงปั่น เอาน้ำปั่นเดี๋ยวอยากกินน้ำปั่นเดี๋ยว เอาน้ำมะพร้าวปั่นครับ ครับ ไม่ครับ แหมเรามากินอุ้ย <laughs> ดูกระปุกกระปุก กระปุกมีแบบกระปุกอ้วนตุกปุกกับกระปุกสูงยาวเขาดีนะ นี่มีน้ำมะม่วง ที่ที่แรกก็อยากกินน้ำมะม่วงนะแต่ว่ามันอ้วนน้ำมะม่วงเนี่ยแหม น้ำมะพร้าวไม่อ้วนเลยมะพร้าวนมสดด้วย สดสด อุ้ยน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินเขาก่อนนะ สาม นี่ได้มาแล้วนะครับน้ำมะพร้าวปั่นเออเขาบอกว่าจะแก้วแก้วแก้วเตี้ยแก้วสูงก็ราคาสามสิบบาทเท่ากันนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเดินดูก่อนแล้วที่สำคัญคือพ่อค้าจะไม่ค่อยสนใจที่จะดูสลิปที่ที่เราโอนคือนี่ไงนั่งตรงนี้ได้เลยนั่งไหนก็นั่งเขาบอกว่านั่งไหนก็นั่ง ใช่ไหมนั่งนี่แล้วกัน โอ้ยน่ากินอ่ะ นี่ตอนนี้เอ่อเขาก็จะมีแบบหลายอย่างนี่มีผักนะ เยอะแยะเลยทุกคน นู้เนี่ย แล้วก็ต้องเลือก ว่าจะกินอะไรเดี๋ยวรอรอขนมจีนสักครู่นะครับเรากินขนมจีนแล้วก็กลับไปที่บ้านไปนอนพักผ่อนเพราะว่าช่วง <laughs> หลายๆวันที่ผ่านมานอนน้อยมาก เดี๋ยวรอขนมจีนแป๊บ อุ้ยของกินเยอะจัง ได้มาแล้วนะครับขนมจีนน้ำยากะทินะฮะ นี่เดี๋ยวกินขนมจีนก่อนนะทุกคนเป็นเจ้าเก่านะครับขนมจีนเจ้าเก่าสามสิบปีแล้วนะครับ ก็คือเปิดไม่หยุดมาสามสิบปีแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินขนมจีนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินต่อนะน้ำปั่นอร่อยดี ตอนนี้เราก็กิน ขนมจีนน้ำยาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปไปดูร้านถัดไปกันแต่ว่า ขนมจีนน้ำยา สุดยอดมากเลยแบบว่าคือเขาใช้น้ำพริกใต้น้ำพริกแกงใต้ทำมาทุกคนเผ็ดมาก ขนาดน้ำยากะทินะเผ็ดมากแบบปากแสบมากเลยตอนเนี้ย บอกความในใจ ฉันรู้ทีนะเธอ ไปเดี๋ยวเดินต่อนะฮะ เนี่ย กิน ขนมจีนไปแล้วเรียบร้อย อุ้ย อ๋อนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวตรงนี้ที่หอมๆที่เราเดินไปแล้วเราโอ้มันหอมอะไรหอมอะไรอะ ทางฮูลูก็มีนะถ้าแบบใครอยากจะมากินก็เนี่ยด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาทอด โอ้ยร้านเยอะมาก กินไม่หวัดไม่ไหวนี่ขนมไข่เต่า ของกินเยอะ แต่เราต้องเผื่อไปกิน <laughs> เราต้องเผื่อไปกินของที่เราซื้อไว้ตอนเย็นด้วย เรายังไม่ได้กินเลยขนมอ่ะ โอ้เนี่ย เนี่ยก็เดินแบบ เดินเล่น ซื้ออันนี้ดีกว่า ซื้อผลไม้ดีกว่าทุกคนเชิดครับเอา อันนี้โลนึงครับ เนี่ยซื้อผลไม้กินดีกว่า โอ้เนี่ยแบบมีขนาดใหญ่ อ๋อมาจากลองกองจากสวนตำบลตะกั่วป่าจังหวัดพังงาอ๋อมาจากพังงาเลย นี่เลย นี่ อันนี้ก็คือเอ่อได้มาแล้วนะครับ อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับอุ้ยขนม <laughs> ของกินก็เยอะ ขนมก็เยอะของอะไรก็เยอะนี่ไง คลิก เดี๋ยวดูอุ้ย อันนี้ก็น่ากินไปอืม ได้ผลไม้ ได้ผลไม้ไปนั่งกินแบบชิวๆบนห้องแล้ว เอ้ย น้อง อืมผัดไทยซีฟู้ดโอ้ตลาดตรงนี้ก็ดีนะทุกคนเนี่ยที่เราพามาเดินนะ ถ้าแบบใครมาที่สุราษฎร์ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดนี้นะ มาเดินช้อปปิ้งมาซื้อของกินมาอะไรอย่างนี้ได้เยอะแยะเลยนี่ อันนี้มีแบบของกินเยอะ นี่ฝั่งนั้นนี่อ๋ออันนั้นก็เป็นแบบคาเฟ่เหรอ เดี๋ยวลองพาเดินดูทางนี้ มันฝรั่ง หมูสะเต๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เทียนนี้มีเหรอ่ะ ขนม ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแบบเป็นจุดที่คนมาซื้อของกินกันเยอะนะ แล้วก็มันเป็นจุดที่แบบร้านค้าร้านอาหารก็เยอะพอสมควรนะครับ อยู่ตลาดศาลเจ้านะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวขอแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าเราจะไป <laughs> น่าจะไม่ได้ไปแบบต่อแล้ว เพราะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือแบตเตอรี่มือถืออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ คือถ้าถ้าแบตเตอรี่มือถือหมดเนี่ยกลับที่พักไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเปิด Google Map <laughs> พาไปไม่ได้ อันนี้ศาลเจ้านะ สาธุไปก็เดี๋ยวเราก็จะแบบเดินทางกลับที่พักแล้วนะครับ น่าจะไปนั่งกินผลไม้กินขนมที่โรงแรม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่แน่ใจว่าแบบตื่นเช้ามาจะลงมาตลาดเช้าหรือเปล่านะ หรือว่าตื่นแล้วก็แบบ อาจจะตื่นสายๆอะไรอย่างนี้ว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย